ตาย แต่งตัวเสร็จหรือยังลูก
เสร็จแล้วค่ะกำลังจะลงไปเดี๋ยวนี้ละค่ะ
เดี๋ยวไปเรียนหนังสือไม่ทันนะ
จ้าจ้า ป้าหนูไปเรียนก่อนนะจ๊ะ
อ้าวตายเพิ่งมาเหรอ
พอดีช่วยป้าทำงานบ้านอยู่ก็เลยมาช้า
อ๋อ เฮ้ย วันนี้เรามีเรียนกี่โมงอ่ะ
สิบเอ็ดโมงนี่ก็ใกล้ถึงเวลาเรียนแล้วนะไปเรียนกันเถอะ
แต่ฉันหิวอะไปหาอะไรกินก่อนนะ
โอ้ใช่ใช่แป๊บเดียวเองไปหาอะไรกินก่อนอ่ะ
จะดีเหรอนี่ก็ใกล้ถึงเวลาเรียนแล้วนะ
ฉันรู้สึกหิว เอาหน้าเออแป๊บเดียวแป๊บเดียวนิดเดียว
แป๊บเดียวเองเดี๋ยวไปหาที่นั่งกันตรงนู้น
โอเคไปก็ได้
น่ารักปะ
เปรี้ยวเผ็ด
เปรี้ยวไม่ไหวนะ ส่วนมากคนหน้าตาแบบ คนหน้าตาถ้าจะมีคนฝั่งนึงหน้าตาดีอีกคนนึงหน้าตาไม่ดีนะ
ไม่ใช่มะม่วงข้างทางนะแกของมหาลัยฉันนะบุคคลที่ไหนนะ
เปรี้ยวคุยกี่เรื่องเนี่ยเพราะว่าช่วยจะสองเรื่องเลยเนี่ย
ไม่ไหวนะเปรี้ยวเผ็ดฟันมากเลย
เอาแล้วตายคุยมั่งสิมันเดินเงียบอย่างเดียวเลยตัวเอง
อืม
เอาตรงนี้แหละวิวนี้แหละ ขอนั่งทีแล้วกันนะ กินมะม่วงซื้อมาเผื่อ
ตายแล้วมีอะไรมั่งเนี่ย
เรามีฝรั่งอร่อยมากเลยหวานมากเลย
ขอฝรั่งกรอบๆได้ไหม
หืมโอ้ย
น้ำดีกว่า
เราไม่ได้บอกแม่ค้าสิ
กินน้ำอย่างเงี้ยสดชื่น
อีฟ วันนี้ฉันอยากไปทำเล็บอะ
หรอเฮ้ย แกเออว่าแต่เล็บฉันยังไม่ทาอะไรเล็บเองฉันที่หัก
มันถลอกปอกเปิกหมดแล้ว
ตายแล้วสีเล็บเธอสวยตายทาสีเล็บปะ
ไม่อ่ะเราต้องทำงานบ้านช่วยป้าเราเลยไม่อยากทา
ทำไมไม่ทาทาบ้างสิ อืมเธอนี่หญิงไทยจริงๆเลยนะ
ถ้าไปก็ไปใกล้ๆนี่แหละเซ็นทรัลลาดพร้าว
แกฉันโทรศัพท์นี่ฉันไปดูมายูเนียนมอลล์เป็นร้านเปิดใหม่ทำเล็บสวยมากเลยนะจะบอก
วันนี้เรา
มาจากญี่ปุ่นเชียวนะ
มาไกลจังวันนี้เราไปทำอะไรกัน
ใช่ ยามเช้าเอ้ยยามสายสิฉันก็ดูว่าเช้าของฉัน
เป็นอะไรเนี่ยช่วงนี้หลงหลงลืม
ใช่อืมแกต่ายเป็นไรอ่ะหน้าตามไม่ค่อยดูดีเลย
หืม
ไม่ค่อยดูดี
ฉันอยากขึ้นไปเรียนแล้วอ่ะ
โหแกก็แค่มานั่งกินแป๊บเดียว
ยังไม่ถึงเวลาเลยอีกตั้งยี่สิบนาทีแก
ใช่แกรีบไปถึงไหนเนี่ย
แกว่าแล้ววันนี้ฉันอยากไปทำเล็บไปทำเล็บกันเถอะที่เซ็นทรัล
หรอเออใช่เล็บฉัน
มันถลอกไปหมดแล้ว
อืมต่ายไปไหมไปด้วยกันนะ
ไป
จะดีเหรอ
ไปด้วยกันเถอะนานๆไปเที่ยวด้วยกันที
ใช่นิดเดียว
ทำเล็บแค่แป๊บเดียวฉันสัญญาใช้เวลาไม่นานหรอก
เฮ้ยนี่แก ดูพี่คนนั้นนี่
ไหน
หล่อป้าหล่อป้า ไหนนี่เดินมา
อุ๊ยแกหล่อจริงๆด้วย
ต่ายดูสิหล่อเป้า
แกรู้จักเหรอใครอ่ะ
เขาชื่อพี่คิวฉันไม่รู้จักหรอกแต่แบบว่าฉันว่าคน
ขนาดไม่รู้จัก
เฮ้ยฉันว่าเขาน่าสนใจดีนะแก
โอ้โห ร้ายกาจไม่รู้จักแต่สนใจดูเพื่อนเรา
เฮ้ย ใช่ใช่น่าสนใจดีเออนี่ฉันได้ข่าวมาด้วยนะว่าเขาทำรายการ The Shock ด้วย
วิน่าสนเหมือนแกว่าแล้วก็อยากไปลองของ
อืม ใช่ฉันว่าเราอะไปสมัครกันดีกว่านะเผื่อจะได้ใกล้ชิดพี่เขาด้วย
เออว่าแล้วก็น่าสนนะ
ไปไหม่ตาย
สนใจป่ะ
เราไม่อยากไปเลยอ่ะ
เธอหน้าตายเราก็แค่ไปอ่ะไปถ่ายไปถ่ายถ่ายเราก็จบแล้วมันก็ไม่มีอะไรหรอก
เผลอๆได้ตังค์ด้วยนะแกไปเถอะ
ใช่ ไปกันนะ
ตื่นเต้นดีของแกไปด้วยกันนะ
ใช่
น่าสนุกด้วย
น่าเห็นไหมพี่เขาเดินไปแล้ว
นานๆเราหาประสบการณ์ อืม
แก
อืมอืมไปก็ได้
ปะเราไปกันดีกว่า
ไปว่าแล้วเราก็ไปกันดีกว่า
ใช่
เอามะม่วงไปด้วยแก มหาลัยชั้นนำของคนรุ่นใหม่ชอบอ่ะไป
แกนี่ลืมอ่ะ พี่คิวคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องชื่อน้องอีฟนะคะ
ครับ
ค่ะได้ข่าวว่าพี่คิวทำโครงการอะไรเหรอคะ
อ๋อพี่ตอนนี้พี่ทำโครงการร้องของอยู่อะครับ
อุ๊ยมีอะไรติดปกคอเสื้อพี่คิวอ่ะเดี๋ยวน้องอีฟปัดให้นะคะ
ครับ ตรงไหนอะ ครับ
ได้ค่ะ อุ๊ยมีพ่อด้วย
อ่าแล้วน้องๆสนใจกันเหรอครับ
ใช่ค่ะสนใจสนใจ
สนใจโครงการสนใจพี่ครับ
เอ้ยสนใจทั้งสองอย่างเลยค่ะ
อ๋อแล้วมีเพื่อนๆสนใจหรือเปล่า
ก็สนใจเหมือนกันค่ะเพื่อนๆเราอีฟก็สนใจนะ
อ๋อแล้วเพื่อนๆอยู่ตรงไหนเหรอครับ
เพื่อนๆนี่อยู่ตรงนู้นค่ะ
อยู่ตรงไหนนะครับ
นู่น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 
อ๋อครับงั้นเดี๋ยวพี่ขอเบอร์ไว้ติดต่อแล้วกันนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ นี่ค่ะเบอร์
ครับเดี๋ยวพี่โทรไปนะครับ
ประมาณนี้นะคะบ๊ายบาย
สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้าน วันนี้เราก็ได้มาลองของกันที่บ้านร้างหลังนี้ ที่เขาว่าเฮี้ยนที่สุดในย่านนี้ น้องๆพอรู้ประวัติบ้านหลังนี้กันไหมครับ
ไม่ทราบนะคะ
ไม่ทราบเลย
อ่านั้นเดี๋ยวพี่จะเล่าประวัติบ้านหลังนี้ให้ฟัง บ้านหลังนี้มีการฆาตกรรมเกิดขึ้นภายในบ้าน จากสามีหึงหวงภรรยา เขาจึงได้ฆ่าเมีย แล้วเขาได้ฆ่าตัวเองตายตาม จากเหตุการณ์นั้นผ่านไป ก็มีเสียงโหยหวนออกมาจากในตัวบ้าน จากประวัติที่พี่เล่าให้น้องๆฟัง พี่ให้น้องเข้าไปกันทีละคน น้องๆจะไหวไหมครับ
เออพี่คะถ้าเราจะขอเปลี่ยนจากเป็นเข้าไปหนึ่งคนเปลี่ยนไปเป็นสามคนเลยได้ไหมคะเพราะว่าเหมือนจะไม่ไหวกันจริงๆอะค่ะ
ถ้าน้องๆไม่ไหวจริงๆ เดี๋ยวพี่ให้เข้าไปสามคนก็ได้ครับ
เริ่มภารกิจแรกกันเลยนะครับน้องๆ เดี๋ยวเราจะให้น้องๆเดินเข้าไปในตัวบ้านนะครับ อ่าเข้าไปเลยครับ อ่าน้องๆเห็นของที่พี่วางไว้ข้างห้องไหมครับ
เห็นค่ะ
อ่าตามตามที่พี่บอกเลยนะครับ ได้เอาอีฟเดินมาขอบตาครับ
ค่ะ
แล้วกบกับอีฟขึ้นไปรอที่ชั้นสองครับ
ค่ะ
น้องต่ายเสร็จยังครับ
เสร็จแล้วค่ะพี่
อ่าเดี๋ยวน้องต่ายนะครับ เดี๋ยวพี่จะให้มองลอดใต้หว่างขานะครับสี่ทิศนะครับ
ค่ะ
มาเลยครับ
พี่คะ หนูเห็นเป็นเงาดำๆมาค่ะ
ตรงไหนครับ
อยู่ตรงประตูอะค่ะพี่
ตรงประตูเหรอครับ เดินเข้าไปเลยครับ ตอนนี้ยังอยู่ไหมครับ อ่าเดี๋ยวเริ่มภารกิจที่สองกันเลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะให้อีฟไปนั่งที่เตียงนู้นนะครับ
ค่ะ
อ่าถึงแล้วเอารูปของใส่ผ้าขาวผืนเนี่ยนะครับ ระวางลงไปครับ
แล้วทำยังไงต่อคะพี่
อ่าแล้วก็เอาผ้าขาวผืนใหญ่นะครับ ห่อตัวเหมือนห่อศพนะครับ
พี่คะหนูไม่ทำได้ไหมอ่ะ
ทำครับ ทำครับ อ่าแล้วมือตีพื้นดังๆสามครั้งครับแล้วบอกเขาว่าอยากเห็น
พี่คะหนูไม่ทำได้ไหมอะหนูกลัว
ต้องทำครับ
ตีสามครั้งใช่ไหมคะ
ครับแล้วบอกเขาว่าอยากเห็น
อยากเห็น
สามครั้งครับ
อยากเห็น อยากเห็น
อ่า
เฮ้ยพี่คะ
อะไรอีฟ
พี่คะพอได้ไหมหนูรู้สึกเหมือนมีใครมาจับหนูอะ
แล้วตอนนี้รู้สึกไงครับ
พี่เหมือน หนูกลัวพี่หนูขนลุกไปหมดแล้วอะ
ไหวไหมครับ
พอพอได้ไหมคะขอขอหยุดก่อนค่ะ
อ่างั้นลุกขึ้นครับ อีกสองคนเข้าไปหาเพื่อนครับ